สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ BTU PLAZA เอ่อรายการที่เราพาคุณผู้ชมนะคะไปแซ่บไปซ่ากับพลอยนะคะ เพื่อนๆคงสงสัยกันแล้วสินะว่าทำไมดิฉันมายืนอยู่ที่นี่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ จะบอกว่านิเทศศาสตร์เนี่ยได้จัดโครงการค่ะของหนังกลางจอเป็นครั้งแรกที่ตึกนี้นะคะ เราจะมาสอบถามเพื่อนๆชาว BTU กันดีกว่าค่ะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ กับหนังกลางจอมีวันที่ห้า หก เจ็ดนะคะ เพื่อนเนี่ยคงสงสัยกันแล้วว่าจะมีหนังอะไรให้น่าสนใจนั้นเนี่ยเราก็จะเก็บ teaser มาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าหนังเนี่ยมีหนังประเภทไหนบ้าง หนังรักหนังโรแมนติกมีหลายอย่างมากจริง ๆนะคะ จะบอกว่าอิ่มและจุใจมากนะคะ อย่ารอช้ากันเลยดีกว่าค่ะ เรารีบขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะว่าเขาจะมีอะไรเด็ด ๆ ให้เราดูบ้าง ไปเลยค่ะ
อะไร อีบ้า เร็ว
หายงอนแล้วก็ได้
อืมน่ารักไหมเปรี้ยว
น่ารักสุดๆน่ารักไหมคะ
เออได้รับชมหนังภาพยนตร์กลางจอหรือเปล่าคะ
ครับผม
อ่า แล้วรู้สึกยังไงกับภาพยนตร์ที่เขาแบบฉายให้ดูชอบชอบหนังประเภทไหนมากที่สุด
ก็ดีครับผมเป็นคนชอบหนังตลกครับ
หนังตลก ชอบแบบ อ่าแล้วมันชอบแบบไหนอ่ะมีหนังผีหนังอะไรแบบเนี้ยชอบหนังรักหรือชอบหนังผี
ชอบหนังผีมากกว่า
ชอบเรื่องอะไร
ชอบจูออนครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่โจออน
<laughs> ผมไม่เคยดูอ่ะ
หนังฉายข้างบนน่ะ
ผมยังไม่เคยดูเลย
อ่ะยังไม่ดูดูเหรอคะ
ยังไม่ดู
กำลังจะขึ้นไปดูใช่ป่ะ
กำลังจะขึ้นไปดู
งั้นก็ไปขึ้นไปดูเลยจะบอกว่าสนุกมากทุกเรื่องคือกล้องมากนะคะ ขอให้ดูหนังสนุกอ่าขอบคุณค่ะ
หนังต่อหนังเรื่องต่อไปอะไรดี
เรื่องต่อไปใช่ไหมคะอ่า คราวนี้แบบเรากลับมาดูอะไรที่มันหลอนๆกันอีกครั้งดีกว่านะ
สุขาราตรีค่ะ
อ่า ของชั้นปีอะไรคะ
ปีสามเปรี้ยว
สาขา
วิทยุโทรทัศน์ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อแนนค่ะ
อ่ะดูหนังหรือยัง
ดูมาแล้วค่ะ
ชอบเรื่องไหนมากที่สุด
ชอบ ชอบเรื่องสิบสามตึกสยองค่ะ
ทำไมถึงชอบตึกสิบสามตึกสยอง
ปอบสวยมากค่ะ
คืออะไรอ่ะ
คนที่แสดงเป็นปอบเขาสวยมากค่ะเลยชอบอะค่ะ
ใครวะปอบพิธีกรงงผีเหรอผู้หญิงเหรอ
ใช่ ผีผู้หญิงสวยมาก
อืมปอบเหรอ
ใช่เขาเขาเขา สนุกมากค่ะสนุกมาก
แล้วชอบเรื่องไหนอีกบ้าง
ชอบเอ่อเรื่องชอบเรื่องความรัก
เรื่องอะไรอ่ะ มันมีหลายเรื่อง
มันมี ชอบทุกเรื่องอ่ะ ชอบทุกเรื่อง
เรื่อง
จากนี้ฉันขอสัญญา
ส่วนเธอชื่อแต๊ก เรียนนิเทศ
จะมอบใจ
พี อาร์
ไว้ รักเพียงแต่เธอ
เธอก็ชอบดื่มกาแฟโดยเฉพาะเอสเปรสโซ่
ความรักเธอที่ให้มา
ทำไมนายรู้เรื่องอะไรเยอะจังอะเริ่มกลัวนายแล้วเนี่ย
อยู่เหนือกาลเวลา
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลัวเราดิ เราชอบเธอจริงๆ
แต่จะบอกว่ารักเธอไหมก็รัก แต่จะบอกว่ารักเขาไหมก็รัก แต่จะบอกว่าตัวฉันเองก็ลำบากไปทั้งหัวใจ
ขอให้ฟ้ากับน้ำเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิมตลอดไป
เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
ที่ชอบที่สุดอะ
ที่ชอบที่สุดใช่
Love Blind ส่วนมาก
Love Blind มันซึ้งน่ารักมากพระเอกหล่อมากเลย
เออเนอะ พระเอกหล่อนางเอกก็สวย
นางเอกก็สวยค่ะชอบ
เออรุ่นพี่เราชอบประทับใจไหมที่มีแบบโครงการนี้เกิดขึ้น
น่ารัก ประทับใจมากค่ะ อยากให้มีจัดทุกๆปีเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณน้องแนนมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ร้อนมาก อ่ะเราก็มาเจอพี่อีกคนนึงนะคะ เราจะไปถามเขาดีกว่าค่ะว่าเขาเขาชอบหนังประเภทไหนกันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ ชื่อพี่โปเต้ค่ะ เรียนคณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สี่ค่ะ
โอ้คณะนิเทศศาสตร์นี่เองนะคะ ที่เพิ่งจัดนิทรรศการไปของหนังกลางจอ พี่โปเต้ชอบหนังเรื่องอะไรมากที่สุด
ชอบเรื่อง เอ่อ สุขาค่ะ
สุขา สุขาราตรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> สุขาค่ะ ทำไมถึงชอบเรื่องนี้คะ
เพราะเป็นคนชอบแนว หนังแนวที่แบบว่า
อ่า
สยดสยองหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ชอบหนังผีนะ
เพราะดูดูหนังผีแล้วรู้สึกว่า มันตื่นเต้นดีค่ะ
ตื่นเต้นอะแล้วเวลาถ้าสมมติมาเป็นคู่อะมาเป็นคู่จะแบบว่าถ้าตกใจจะกอดเขาไหมกอดมากอดแบบอุ๊ยฉันตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่ามีอารมณ์สุนทรีย์ในตัวเอง
อ่า ก็คือไม่ก็คือชอบหนังผีนะคะ ถ้าสมมติมีแฟนมาข้างๆก็คือ ถ้าตกใจไงก็ไม่กอดแต่กอดคนข้างๆแทนใช่ป่ะที่ไม่ใช่แฟนใช่ป่ะ
ใช่แบบ
ทำแทนไม่ได้นะ
โอเค
โอ ขอบคุณพี่โบเต้มากค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะแล้วก็มายืนกับหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยหรือเปล่าไม่รู้ต้องชมกันเอาเองว่าหนุ่มน้อยหรือหนุ่มใหญ่ อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะ
วิทย์ครับ
ชื่อวิทย์อ่ะได้ได้ดูเอ่อหนังกลางจอหรือเปล่า เมื่อกี้ได้รับชมหรือเปล่า
เอ่อเรียบร้อยแล้วครับสองรอบแล้วครับ
สองรอบ เป็นไงบ้างชอบไหมชอบชอบแบบ
ก็สนุกดีครับผม
สนุกใช่ป่ะ โครงการนี้นิเทศเพิ่งเปิดครั้งแรก อยากจะดูอีกไหมอยากจะแบบว่าอยากให้เขาแบบเปิดให้ชมหรือว่าอยากให้แบบเปิดนิทรรศการนี้ขึ้นมาอีกหรือเปล่า ครั้งเดียว
ก็อยากให้มีปีหน้าครับ
อยากให้มีปีหน้า แล้วถามหน่อยชอบชอบหนังประเภทไหนมากที่สุด
น่าจะเป็นพวกหนังผีครับผม
ทำไมถึงชอบหนังผีคะ
เพราะว่ามันดูชวนขนหัวลุกดีครับ
เนอะมันดูแบบน่ากลัวเนอะตื่นเต้นชอบหนังผีเรื่องอะไร
น่าจะเป็นเรื่องตึกสิบสามครับ
ตึกสิบสามทำไมอะ
เพราะมันตลกดีครับ
ตลกใช่ป่ะหนังผีตลกค่ะ จะบอกว่าผีเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เออ รู้ป่ะผีคือใคร
ไม่รู้ครับ พี่นาตอนสุดท้ายพี่นา
ไม่ พี่นาใช่ป่ะแล้วแล้วรู้ว่าผู้หญิงคือใคร
ไม่รู้ครับ
นี่ไง
มันเจ๊พลอย
อ่ะเป็นเป็นผีเองค่ะ เล่นเองทำเองทุกอย่างเลย ค่ะขอบคุณวิทย์มาก โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
เตยค่ะ
มุกค่ะ อ่า ชอบชมยังชมหนังที่ดูหรือยังที่เขาสั่งให้ดู
ชมแล้ว
อ่าชอบชอบเรื่องไหนที่สุด
ชอบทุกเรื่องเลย
อ่าเอาเอาเอาสักเรื่องหนึ่งอ่ะ
ที่สุด
ที่สุด
Love Blind ค่ะเมื่อความรักถ่ายรูปได้
ทำไมถึงชอบ Love Blind
เพราะว่า
นางเอกสวย
นางเอกสวยพระเอกหล่อ
พี่สีฝุ่นครับ เต้นรำกับผมนะครับ
ตาพี่เป็นอย่างนี้จะให้พี่เต้นได้ยังไงอาทิตย์ พี่ทำไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเหยียบเท้าผมก็ได้ครับ
โอ้นางเอกสวยมากเลยเหรอ
สุดยอดอะ
จริงเหรอ
แน่นอนนางเอกเฉยๆนะพระเอกหล่อมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอพระเอกเหรอมาแล้วเราเราไม่ชอบแบบหนังผีเหรอหนังผี
หนังผี
ที่ดูมาชอบหนังผีเรื่องไหนสุด ที่ที่เพิ่งดูมา
เพิ่งดูมาอ๋อได้ทันดูแค่เรื่องเดียวเองเนาะเรื่อง
เรื่องอะไร
อืมสุขา
สุขาสุขาราตรี
เป็นไงบ้างสุขาราตรี
ก็โอเค
ก็โอเคหลอนดี
หลอนตลกด้วยหลอน
เออ
ใช่
ด้วย โอ้ยโอเคค่ะ ขอบคุณขอบคุณเตยกับขอบคุณมู่มาก
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจอกับรุ่นพี่คณะเราสวยมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นดารานะคะ เป็นดารา เป็นดารา สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกวางค่ะ
ปีไหนคะพี่
ปีสี่ค่ะ
คณะนิเทศศาสตร์ปีสี่ค่ะ ชอบชมภาพยนตร์หรือยัง
ชมแล้วค่ะ
ชอบชอบเรื่องไหนมากที่สุด
ก็แน่นอนก็ต้องเป็นเรื่องที่ตัวเองเล่นใช่ไหมคะ
เรื่องอะไรบอกเขาหน่อยเรื่อง อะไร
Love Blind เมื่อความรักถ่ายรูปได้นั่นเองค่ะ
อ่า เป็นดาราเป็นนางเอกนะคะจะบอกว่าแสดงดีมาก
จริงมาก
พิธีกรยังชอบเลย
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
แบบแสดงแบบเลิศมาก แล้วชอบชอบเรื่องอื่นอีกปะนอกจาก Love Blind ที่ตัวเองแสดง
อยากดูเรื่องแรกอะไรนะ คนคืนหลอนปะ
เออ
ดูดูไม่ทัน
คนคืนหลอน
ใช
สุขาราตรีสนุกไหมคะ
่ โอเคผีหลอน
สองทุ่มสอง
หลอนมาก
อ่ะหลายเรื่องจะมาดูอีกเปล่าหรือว่าจะกลับแล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวจะมาดูอีกรอบหนึ่ง
จะมาดูอีกรอบนึงค่ะ
อืม
ขอบคุณพี่กวางมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อต้าครับ
ชื่อต้า
ครับผม
อ่าชอบหนังประเภทไหนมากที่สุดที่ขึ้นไปชม
อืมผมจะชอบ เอ็ม วี นะครับ
เอ็ม วี ค่ะ
เอ็ม วีโลกแคบโลกแคบครับ
เรื่องอะไรคะ โลกแคบทำไมทำไมถึงชอบ เอ็ม วี โลกแคบคะ
อืมเป็นความคิดที่สร้างสรรค์นะครับเอาเอาหุ่นยนต์มา
อ่าเป็นหุ่นยนต์ใช่ป่ะเออ
ใช่ครับ
อย่าทำให้โลกนี้ให้มันแคบลง จะได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ ได้มีรักที่รอที่เฝ้าเจอได้อยู่กับเธอสักที
คาดไม่ถึงเนอะว่าเขาจะทำได้ เออ
ใช่ครับ
คณะนิเทศศาสตร์ผลิตเออ
เก่งมากเลย
เนอะ
<laughs> ชอบ
เก่งค่ะ เก่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ต้าขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
เพิ่งรับชมภาพยนตร์มาสดๆร้อนๆเลย เราจับพี่เขามาสัมภาษณ์กันดีกว่าว่าเขาชอบหนังเรื่องอะไร สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อต้าค่ะพี่อยู่ปี
อ่า พี่ต้าอยู่ปีสี่ค่ะ พี่รับชมละครของน้องๆแล้วพี่ชอบชอบประเภทหนังประเภทไหนมากที่สุด
อ๋อพี่ชอบหนังเรื่องสุขา
สุขาราตรีทำไมถึงชอบสุขาราตรีคะ
นักแสดงแสดงดีมากไม่แข็งเลย
จริงเหรอ
ฉันเข้าห้องน้ำก่อนนะใครจะไปกับฉันบ้าง
พี่คะไปแล้ว
ตามใจไม่ไปไม่ต้องไป
ไปไหนก็ไป
ฉันไปดูผู้ชายก่อน
ไปค่ะไปค่ะ สนุกป่ะพี่สนุกป่ะ เป็นผีตลกเนอะ มาคนเดียวหรือเปล่าคะเนี่ย
มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียวค่ะ แล้วแล้วไม่ชอบหนังรักหนังอะไรอย่างงี้บ้างเหรอคะ
อ๋อชอบ เอ็ม วี เพลงอะไรนะ
มันมีมันมีโลกเออโลกแคบ เอ็ม วี หนังโลกแคบค่ะเป็น เอ็ม วี ของ พี อาร์ ค่ะเป็น อ่าพี่ชอบเหรอเป็นเป็นเป็นเพลงที่แบบชอบส่วนตัวหรือว่าทำเก่งใช่ป่ะเขาทำเป็นเหมือนหุ่นยนต์เนอะเออหุ่นยนต์อะไรเงี้ยขอบคุณพี่ต้ามากค่ะขอบคุณค่ะ จะบอกว่าน้องเขาสวยมากนะ ไม่เชื่อลองดูไปรู้จักเขากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อดีมนะคะณัฐนันท์ กิ่งป้องค่ะ
อ่า ชื่อดีมนะคะ เป็นไงบ้างชมหนังแล้วรู้สึกยังไงกับภาพยนตร์
ก็โอเคนะคะ ดูแล้วอยากจะทำบ้างอะไรบ้าง
อ่า
ใน
ชอบเลยใช่ป่ะอ่า
ค่ะค่ะ
อยากจะแบบฉายเอง อยากจะให้คนอื่นเขาดูใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วชอบเรื่องไหนมากที่สุด ที่ดูมาทั้งหมด
จำชื่อเรื่องไม่ได้นะคะแต่
อ่ะบอกได้
อาทิตย์กับสีฝุ่นนะคะ
อ่าทำไมคะ
ชื่ออาทิตย์ครับ
อืมใสๆดีอะค่ะ
อ่าแล้วที่ที่ชมมาข้างบนนี่ชอบ
สุขาราตรี
สุขาราตรีทำไมถึงชอบสุขาราตรีคะ
ตลกดี
ตลกใช่ไหม
คลายเครียดค่ะ
ผีเขาตลกเนอะสุขาราตรีอ่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ชอบสุขาราตรีอีกแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจมส์ครับ
ชื่อพี่เจมส์พี่เจมส์ได้ชมหนังหรือยัง
ชมชมมาสามวันแล้วครับ
ชมมาสามวันแล้วชอบเรื่องไหนมากที่สุด
ครับผม ชอบเรื่องสิบสามตึกสยองครับ
ทำไมถึงชอบสิบสามตึกคะ
ฮาแล้วก็น่ากลัวด้วย
เหมือนมันเกินเกินเปล่าวะมึงมึงดูดิ
ตอบรับดีไหมหนังเรื่องนี้
โอ้ยหนังเรื่องนี้ฮาฮาฮาขี้แตกเลยครับ
ฮาขี้แตกเหรอคะต้องต้องติดตามชมนะสิบสามเลยนะสิบสามตึก
อืมครับ สิบสามสิบสามตึกสยองครับ
อ่าแล้ว
ชมได้ในเดี๋ยวก็มีใน YouTube ครับ search หาเอา
อ่าลงใน YouTube ด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ นี่นี่พนักพนักงานเก็บตั๋วนี่ต้องเดี๋ยวต้องตามไปเช็ดขี้ด้วยครับเพราะว่าหาขี้แตกจริง
หาขี้แตกเยี่ยวแตกด้วยขี้แตกด้วยนะคะแล้วนี่นี่ไปทำอะไรมาคะศัลยกรรมคาง
ใช่ใช่ครับ ใช่ฉีดโบท็อกครับฉีดโบท็อก
ฉีดโบท็อกมาไม่น่าค่ะหน้าเริ่มเข้ารูปแล้วหน้าเริ่มจะโอเคแล้วดูดี
ใช่ครับ นี่ทำมานี่ทำมาหมดเลยเนี่ย
<laughs>
ได้ได้เท่านี้ครับนี่เพิ่งไปฉีดโบท็อกมาจริง
ได้เท่านี้ อ๋อโอเคค่ะขอบคุณพี่เจมากค่ะขอบคุณค่ะ
ๆครับผม ขอบคุณครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วพบกับชายหนุ่มรูปหล่อรูปงามสง่าผ่าเผยขาวอย่างหยวกกล้วยอ๋อไม่ใช่ค่ะเราไปรู้จักเขากันเลยค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อบูครับผม
ชื่อบูเป็นไงบ้างได้รับชมหนังข้างบนแล้วรู้สึกไงบ้าง
ครับผม ก็รู้สึกอินครับ
อิน
ซึ้ง
ซึ้ง
สยอง
อ่ะมีหลายแนว
<chuckles>
ชอบแนวไหนมากที่สุด
ชอบแนวสยอง
หนังผีใช่ป่ะ
หนังผีครับผม
เรื่องอะไรดีกว่าเรื่องอะไร
สิบสาม ตึก
อ่ะ
สยอง
สิบสามตึกสยองทำไมถึงชอบเรื่องนี้อ่ะ
ผมชอบนักแสดง
ชอบนักแสดงใครอ่ะ
ใช่ครับ สามคนเลยครับ
อาทิ สามคนใช่ป่ะ
พี่เคน พี่เจมส์
อ่ะ
พี่ก็เปลี่ยนที่ว่ะแม่
พี่แบงค์
อ่าปลื้มใช่อยากอยากเป็นเหมือนเขาใช่ไหม
งวังเวงวังเวงไงไม่รู้อ่ะ
ครับผม
อยากเป็นเหมือนเขารู้ป่ะใครเป็นผีผู้หญิงอ่ะ
พิธีกรเนี่ยครับ <laughs> ใช่ใช่เปล่า
ใช่เหรอไม่ใช่ ไม่แต่ว่าหน้าเหมือนพี่ก่อนเฉยแต่ไม่ใช่เออขอบคุณคุณมากขอบคุณคุณบูค่ะ
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ หน้า อ๋อหน้าเหมือนหน้าเหมือน ครับผม
เจออีกแล้วชายหนุ่มรูปหล่อรูปหล่อจริงๆเราไปถามเขาเลยดีกว่าค่ะว่าประเด็นเขาเนี่ยเขาชอบหนังเรื่องไหนดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโอมครับ
ชื่อโอมนะได้ชมหนังยัง
ชมแล้วครับ
อ่ะชอบเรื่องไหนมากที่สุด
เออไม่ไม่ไม่พ้นนะนี่ครับสุขาราตรีครับผม
ทำไมถึงชอบสุขาราตรีคะ
มันเป็นหนังที่สุดยอดมาก น่ากลัวก็น่ากลัวตลกก็ตลกครับ
เออ แล้วหนังรักอะชอบชอบหนังหนังอะไรมากที่สุด
หนังรักไม่ไม่ชอบครับคือผมไม่มีความรักครับผม
ยังโสดอยู่
โสดครับผม
โอเคค่ะขอบคุณคุณโอมมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อหญิงค่ะ
ชื่อคุณหญิงนะคะเป็นไงดูรับชมหนังแล้วชอบเรื่องไหนมากที่สุด
สุขาราตรีค่ะ
ทำไมชอบสุขาราตรี
มันหลอนๆนะคะแล้วมันตลกด้วยค่ะ
ไม่ชอบหนังรักเหรอที่แบบดูดูมามันก็มีหลายหลายอย่างนะชอบหนังผีอย่างเดียวเหรอ
ค่ะ
ชอบหนังผี หลอนค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหญิงขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อฟองค่ะ
โอ้ยน่ากอดเนอะดูดูดูจากสังเกตจากหุ่นน้อง เลิศป่ะเลิศป่ะ โอเคถามน้องว่าน้องชอบน้องชอบหนังเรื่องอะไรมากที่สุดที่ดูมา
ชอบ Love Blind ค่ะ
ทำไมถึงชอบ Love Blind คะ
อยากเป็นสีฝุ่นค่ะ
โอ้โหอยากเป็นนางเอกนางเอกนี่คือตาบอดใช่ป่ะ
เขินแทน ใช่ค่ะ
เออชอบชอบ Love Blind
ตอนนี้ความรักก็กำลังทำให้ตาบอดเหมือนกัน
ตาบอดเหมือนกันมีความรักแล้ว
หลงรักพี่อาทิตย์ค่ะ
หลงรักพี่อาทิตย์พระเอกพระเอกของเรื่อง Love Blind อ่าชอบเรื่องนี้แล้วหนังผีชอบเรื่องไหนมากที่สุดคะ
Love Blind ค่ะ หนังผีชอบตึกสิบสามสยองค่ะ
ทำไมถึงชอบตึกสิบสามคะ
ชอบพี่เคนค่ะ จากใจพี่เคนแบบเอาใจหนูไปเลยอะเจ๋งมากเล่นเรื่องไหนตายเรื่องนั้น
อ่ะ
ไม่มีใครทำได้เหมือนพี่แล้ว
ใช่ก็เหมือนพระเอกเนอะพี่เคนอ่ะจริงๆอาจจะไม่ใช่พระเอกแต่ว่าเหมือนพระเอกเพราะว่า
ใช่ พวกเองไม่เห็นป้ายเหรอว่าสองทุ่มก็ห้ามเข้า
บทบาทเยอะมากในในในละครใช่ป่ะอ่ะโอเคขอบคุณน้องฟองค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชอบพี่เคนค่ะพบกับสาวสาวเอ้ยชายหนุ่มเรามาถามดีกว่าค่ะว่าเขาชอบหนังประเภทอะไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่อยอนครับ
ชื่อยอด
ครับ
ยอด
ฮะ
อ่ะชมหนังมายัง
ผมมาแล้วครับ
ชอบประเภทไหนของหนังมากที่สุด
หนังผีครับ
ทำไมถึงชอบหนังผีคะ
น่ากลัวดีครับ เสียวดีครับ
ชอบชอบเรื่องอะไรของหนังผี
เอ่อ เรื่องสุขาราตรีครับ
อ่าสุขาราตรีดังมากผีตลกหรือว่าไง
ก็ผีผีมันน่ากลัวดีครับ
น่ากลัวเหรอแต่ที่พิธีกรดูเนี่ยมันตลกนะ
อ๋อ ก็
ก็มันมีแฝงด้วยใช่ป่ะแฝงตลกด้วยโอ้โหชอบสุขาราตรีนี้โด่งดังนะรู้สึกว่าจะมีคนชอบเยอะแยะมากมายค่ะขอบคุณมากคุณยอขอบคุณค่ะชอบสุขาราตรีค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเห็นแล้วแบบโอ้โหหนังเยอะมากจริงๆมีทุกอย่างมีทั้งหนังผีหนังรักนะคะมิวสิกวิดีโอเนี่ยที่แบบเพื่อนๆชาวนิเทศศาสตร์เนี่ยได้ผลิตออกมาให้เพื่อนๆชาว
นิดหน่อยบางบางบางตอนเนี้ยครับผม
บี ที ยู เนี่ยได้ได้ชมกันนะคะอิ่มจุใจมากแล้วเรากลับมาพบกับ BTU PLAZA กันช่วงหน้าค่ะ